สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม โรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีครับวันนี้นะครับผมก็ มาเซตอะไรให้ลูกค้านะครับชุดนี้นะครับที่เห็นนะครับ เป็นมีโอนะครับยามาฮ่ามีโอนะครับผมสูตร step หกหกชักห้าดันโลนะครับผม ก็สูตรนี้ครับก็ทำมาหลายตัวแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้รีวิวนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ว่างมารีวิวให้ลูกค้าก่อนที่จะแพ็คส่งนะครับ ก็มาดูเรื่องของฝาสูบก่อนเลยนะครับผม ฝาสูบตัวนี้นะครับผมก็ย้ายวาล์วนะครับ เดี๋ยวเจีย pot ให้นะครับผมแล้วก็ จัดแคมซิ่งให้ด้วยนะครับผมอันนี้เกลียวหัวเทียนยังไม่ได้ทำนะครับ นี่ครับ เจาะไว้แล้วนะครับเชื่อมพอกไว้แล้วแต่ว่า ยิงทรายก่อนนะครับกลัวเกลียวมันเสียนะครับก็เลยเดี๋ยวทำเกลียวที่หลังนะครับผม นี่ครับพ่นทรายน้ำให้สวยๆเงาๆแวบๆเลย นะครับอันนี้ก็หัวเทียนยาวนะเกลียวโซนิกเบ้าฝาวัดซีซีให้เรียบร้อยแล้วครับ อันต่อมาก็ข้อเหวี่ยงนะครับผมยืดนะครับผมห้ามิล step ก้านสองจังหวะ นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเหนียวครับผมแช่ยาวได้เลยนะครับลูกค้าเอาไปแช่ยาวนะครับ เพราะว่าก้านนี้ผมใส่เวฟอยู่นะครับผมก็วิ่งหลังถนนกันสองร้อยบวกนะครับก็ก้านยังอยู่ได้นะครับสบายๆ เรื่องของเรื่องมันเป็นสองจังหวะด้วยแหละมันเหนียวรอบมันจัดด้วยนะครับผมก็เลือกดูยี่ห้อให้ดีนะครับผมตอนนี้ก็ล้วงใส่ห่วงนะครับ ยืดห้ามิลนะครับผมอ่าน้ำมันเครื่องก็อยู่ในห้อง เครื่องเลี้ยงสบายเลยนะครับนี่ครับ ก็ ต่อมาก็มาดูนะครับเสื้อสูบนะครับเชื่อมพอกข้างให้นะครับ ปอกยาวนะครับพิเศษแข็งพิเศษนะครับสเต็ปดันนะครับ ก็เหลือเฉาะใต้กระโปรงลูกนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสเต็ปนะครับลูกปืนปลายก้านแบบนี้เลยนะครับ จะให้ตัวได้ดีแล้วก็ลื่นนะครับผมก็ เสาเสื้อนะครับผมแล้วก็ปะเก็นอลูมิเนียม อันนี้ก็จัดให้นะครับผมตามสเปคเลยนะครับแล้วก็มีโซ่รอลิ้นอีกหนึ่งเส้นนะครับผมกำลังผลิตอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของแคมชาร์ป นะครับแล้วก็ทองแดงกำลัง เลเซอร์ตัดให้อยู่นะครับ ก็เย็นวันนี้แหละครับเสร็จได้ส่งหมดนะครับ เรื่องของแข้งก็เชื่อมตาน้ำมันนะครับผม ปอกเจ็ดเอ็ดนะครับฟานแข้งให้เจ็ดสองนะครับผม มีรูฉีดเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ครับ เลี้ยงลูก กระปอกนะครับผมจะฉีดมาแนวนี้นะครับเหมือนสเต็ป หนึ่งร้อยสิบ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมนี่ ก็สเต็ปแช่ยาวๆนะครับสนใจก็ส่งมาได้ครับยิงซ้ายพร้อมนะครับ หลายชุดอยู่ครับวันนี้นะครับ เจ็ดแปดชุดเลยนะครับผมงานเครื่องนะครับผม เยอะครับหลายชุดเลยสเต็ปดันโลเหมือนกันด้วยนะครับเหมือนนัดกันมาส่งเลยนะครับ หกชักห้านะครับผมอันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปเบิกลูกปืนใหม่นะครับแท้ให้สองข้างนะครับจะได้ใช้ยาวๆลื่นๆคาบูนะครับใช้ เอ็น โปร ได้นะครับเคเหลี่ยมได้ เฟืองท้ายก็ที่ร้านมีนะครับคลัตช์ทองแดงคลัตช์สามก้อน นะครับคลัตช์หลังชามเม็ดมีหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งกลับภูมิลำเนาแล้วนะครับผมก็สนใจส่งมาทำได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ